มาเด้อพี่น้องมาขั่วข้าวตอกแตกนำกันครับ ใกล้มื้อบุญข้าวสากแล้ว พี่น้องอีสานบ้านเฮาก็สิเตรียมเฮ็ดข้าวตอกแตกนี่ล่ะครับ เพื่อที่สิเอาไว้เฮ็ดเป็นอาหารหวานคาว ใส่บุญข้าวสากตามโบราณประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติกันมาครับ มื้อนี้ไทคุ้มไทควง ไทคุ้มโรงเรียนเพิ่นก็เอิ้นกันมาสวนหัวโรงเรียนพี่ล่ะครับ มาขั่วข้าวตอกแตกซอยกันเนาะพี่น้องซอยกันคนละไม้คนละมือที่สำคัญครับแม่ใหญ่ดมเล่าขั่วข้าวตอกแตกเก่งเด้อพี่น้องเด้อคนขั่วบ่เป็นมันสิบ่ได้ข้าวตอกแตกดีปานใดเด้อพี่น้อง เห็นภาพแบบนี้แล้วก็คิดฮอดยามบุญยามงานตั้งแต่สมัยเก่าสมัยแก่เนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นพาเฮาเฮ็ดบุญตั้งแต่บ่ทันได้มีทางคอนกรีตบ่ทันได้มีทางลาดยางพุ่นละ ข้าวตอกแตกเหียขาวจุนพูน พี่น้องก็สิสังเกตเบิ่งนะครับเด้อเวลาเพิ่นขั่วข้าวตอกแตกก็สิเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยก็คือเพิ่นสิไปตัดเอาต้นคัดมอนต้นสูงๆต้นยาวๆน่ะนะครับมามัดเป็นกำเพื่อจะเฮ็ดเป็นไม้ขั่วข้าวตอกแตกนะครับหรือว่าส่วนหนึ่งก็ไปใช้ประโยชน์เฮ็ดไม้กวาดนะครับหรือไม้คันฟ้อยเนี่ยกวาดเถียงนาได้นำสมัยตะกี้เพราะว่ามันสิทนร้อนนะครับมันสิทนร้อน ได้ดีแล้วเพิ่นก็เอามาเฮ็ด เป็นไม้ขั่วข้าวตอกแตกนี่ล่ะครับ ส่วนหนึ่งนะครับไทบ้านเฮาก็เอามาเฮ็ดเป็นไม้กวาดก็ได้คือกันนะครับเอามาเฮ็ดเป็นคันฟ้อยก็ได้นะครับซึ่งตะกี้ไปไร่ไปนาเพิ่นก็สิมักมัดไม้ขัดม่อนเป็นไม้กวาดกวาดเถียงไร่เถียงนานะครับมัดเป็นคันฟ้อย แต่ว่ากระบวนการขั่วนี้นะครับก็ต้องเป็นคนที่มีทักษะอยู่พอสมควรนะครับเพราะบ่จั่งซั้นก็มันสิแตกบ่สม่ำเสมอ มันก็สิได้บ่ดีนะครับพี่น้อง ครับอันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีอีสานนะครับโบราณสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษล่ะครับพ่อแม่เพิ่นก็พาเฮ็ดบุญข้าวสากมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ยามเพิ่นเฮ็ดบุญข้าวสากเฮาก็สิเห็นเพิ่นขั่วข้าวตอกแตกเนาะครับเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือกันครับก็ใกล้ฮอดมื้อบุญข้าวสากใกล้เข้ามาแล้ว คุ้มควงเพิ่นก็เอิ้นกันนะครับโดยเฉพาะ อ่าผู้หญิงหรือสุภาพสตรีนะครับเพิ่นก็เอื้อนเอากันเนาะว่าเออมื้อนี้เฮาไปขั่วข้าวคั่วเด้อนำกันอยู่จุดนั้นจุดนี้ซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็ชวนกันมาหัวโรงเรียน นะครับเพิ่นก็สิตักเข้ามาคนละกะตาน้อยๆนะครับมาให้ขั่วให้ได้คนละสอบสองสอบ เอาไว้ถ้าไปใส่บุญข้าวสากนำแล้วก็ที่เหลือจากนั้นเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดกินนะครับก็คือเอาไปเฮ็ดเป็นของหวานนะครับบางคนก็เอาไปส่งใส่น้ำตาลใส่บักพร้าวนะครับเป็นเฮ็ดน้ำเชื่อมมาส่งใส่นะครับบางคนก็กินเลียนซื่อๆมันก็มันแซ่บไปอีกแบบนึง อันนี้ก็คือเป็นกระบวนการในการที่สิ อ่าฮ้อนนะครับพอเอามาเทแล้วนะครับเพิ่นก็สิเอามาลงเขิง นะครับเขิงในการฮ้อนอันนี้อันนี้เป็นเขิงทีก่อนเด้อว่าซั่นนะครับผมก็ถามว่าฮ้อนอันใดก่อนเพิ่นก็เลยว่าเอามาฮ้อนเขิงทีซะก่อนนะครับ ฮ้อนเขิงทีดีๆเรียบร้อยแล้วจังซี่นะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของแม่ใหญ่ดวงนะครับแม่ใหญ่ดวงเพิ่นมานั่งถ่าฮ้อนเขิงนะครับ อ่าขาบ่ดีไป ขั่วข้าวตอกแตกบ่ได้แล้วมีหน้าที่ฮ้อนอย่างเดียวว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นะครับเอาฮ้อนเขิงที่ดีๆแล้วนะครับนี่ก็จังค่อยสิ เทมาทางพี่ได้บัดนี้ครับเทมาทางเขิงห่างบัดนี้มันสิมีสองเขิงเนาะ สองขนาดตานะครับเขิงทีกับเขิงห่างนี่ครับเทมานี่บาดนี้ก็สิมาให้คุณพรทิพย์นะครับคุณพรทิพย์ก็สิเขิงห่างก็สิฮ้อนนะครับบาดนี้ก็สิเป็นการกรองสองสั้นนะครับก็ถือว่า อ่าเป็นบุญประเพณีเป็นบุญเป็นงานที่ต้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะถามว่าจริงๆก็เฮ็ด เฮ็ดแต่ครอบครัวเจ้าของก็ได้บ่ก็ได้ล่ะครับแต่ว่าการเป็นบุญเป็นงานจังซี่นะครับวัฒนธรรมประเพณีเฮ็ดให้ตุ้มให้โฮมกันเอิ้นพี่เอิ้นน้องคุ้มควงไทคุ้มไทควงไทพี่ไทน้องไทบ้านนะครับออกมาเฮ็ด กิจกรรมจังซี่นำกันมาซอยกันคนละไม้คนละมือนะครับจะถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามของชุมชนอีสานเฮาที่ ยึดถือและปฏิบัติกันมาโดนแล้วนะครับ
อืม เทมามันจอดกัน ไปกับพ่อ ผมต้องมาหอนแง่งบ่ บ่ ไปไหนก็ได้แล้วเนี่ย
เบิ่งครับพี่น้องทุกคนก็ซอยกันคนละไม้คนละมือครับแม่ใหญ่ดมเป็นคนขั่วข้าวตอกแตกก็สิฮ้อนกว่าหมู่เนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่หน้าไฟ ก็แม่ใหญ่ทำก็มีหน้าที่จูไฟครับบาดนี้ก็ผู้หนึ่งแม่ใหญ่ดวงก็ฮ้อนเขิงที่แม่ใหญ่พรก็ฮ้อนเขิงห่างผู้หนึ่งถ้าเอาเข้าไปเทครับอันนี้คือเป็นวัฒนธรรมชุมชนที่ซอยเหลือซึ่งกันและกันนะครับโดยก็ถือว่าบ่ได้บอกยากนะครับคนละไม้คนละมือผู้ใดคิดว่าเฮ็ดอันใดได้ก็ซอยกันแต่ว่าคันขั่วขั่วข้าวตอกแตกเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ ขั่วเป็นนะครับมันยังค่อยสิแตกดีขั่วข้าวบ่ไหม้เพิ่นว่าแล้วก็สิได้ดีเนาะได้กินข้าวขั่วแซ่บโอ้ยได้กินข้าวตอกแตกแซ่บโอ้ยหลงแต่ข้าวขั่วผมก็ได้ เอาครับหลังจากแม่ใหญ่ดวงกับแม่ใหญ่พรฮ้อนเขิงขี้เขิงห่างแล้วก็สิเอามาเทใส่กระสอบเนาะ ผู้เอาเข้ามาเฮ็ดนำกันก็สิได้เอาเมือไปกินไผกินมันแบ่งไปไผไปมันนะครับพี่น้อง ตอนนี้แม่ใหญ่ทำก็มอดฟืนมอดไฟเด้อครับเด้อเพราะว่าเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว